สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม Printer Epson นะครับ อาการที่ เป็นสี เราพิมพ์ภาพใช่ไหมครับ ภาพใหญ่ นะครับ จะมีสีขึ้นแบบนี้ตลอดแนวเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแนวกระดาษที่ออกมานะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราทำความสะอาดที่ตัว ตัวนี้นะครับ แผ่นใสๆเนี่ยนะครับ เรียกว่า Sensor Encoder นะครับ นะครับ อาจจะมี ฝุ่นหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ไป ไปบังตาเซ็นเซอร์นะครับ ทำให้ ภาพเนี่ยพิมพ์ออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ทั้งแนวเลยนะครับ ก็ลองเช็ด เช็ดตัวนี้ก่อนนะครับ ว่า เช็ดแล้วสะอาดแล้วหายไหมนะครับ ถ้าไม่หายก็ลองไปดูที่ตัว ตัวกลมๆนะครับ encoder ที่เป็น เป็น กลมๆข้างนอกนะ ต้องถอดฝาเครื่องออกนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เราลองทำความสะอาดที่ encoder ที่เราทำได้ง่ายๆก่อนนะครับ ที่มือเราสามารถเช็ดได้นะ ตรงนี้นะครับ ก็ นะครับ ถ้าหัวพิมพ์มันเลื่อนออกมาไม่ได้นะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ ให้เอาไขควงนะครับ จิ้มไปที่ขาวๆนะครับ มันจะดันเข้าไปข้างหลังนะครับ ทำให้หัวพิมพ์เลื่อนได้นะ ครับ ที่เป็นสีเส้นนี่เป็นแนวประมาณนี้นะครับ ที่ encoder มันสกปรกนะครับ แนวนี้เนาะ แต่เราก็จะทำตลอดทั้งแนวนะครับ ก็ใช้น้ำยา ผมจะใช้เป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ ใส่ไปในขวดนี้สองฝานะ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ เช็ดกระจกได้ นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนเวลาเราแช่หัวพิมพ์เราใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์เพียวๆนะครับ นะครับ ก็เลือกทิชชู่ที่ ที่แบบว่าไม่เป็นขุยนะครับ เพราะบางครั้ง มันจะเกิดขุยที่ ที่ encoder ของเราได้นะครับ ก็อันนี้เป็นทิชชู่ที่เหนียวๆนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เป็นขนนะ ครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเครื่องบางทีเครื่องลูกค้าไม่ได้ใช้นานนะครับ อาจจะเกิด มีแมลงมีอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นแบบ จุดๆๆๆอะไรเงี้ยครับ มันเป็น มันเป็น มันไปบังเซ็นเซอร์นะครับ หน้าที่เขาคือเป็นแผ่นเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อที่ ให้หัวพิมพ์เนี่ยวัดระยะนะครับ วัดระยะ ทำความสะอาดให้ทั่วนะครับ โอเค ค่อยๆเช็ดนะครับ ระวังตัว encoder หลุดนะครับ โอเค ครับ เหมือนว่าตำแหน่ง ตำแหน่งที่กระดาษเลื่อนออกมานะครับ ถ้าไม่หายก็คงต้องเปลี่ยน เซ็นเซอร์ encoder นะครับ อันนี้เราลองทำความสะอาดดูก่อนเนาะผมเห็นว่ามันมีจุดขาวๆเปื้อนๆตรงนี้นะก็เดี๋ยวลองเทสดูก่อนนะครับนะครับ หายแล้วนะครับ ก่อนหน้านะครับคือสีเพี้ยนนะครับ ที่มุมเป็นแนวยาวนะครับ เป็นแนวแนวนี้นะ หายแล้วนะครับ ครับ วิธีแก้สีเพี้ยนนะครับ เป็นแนวยาวนะครับ ก็เบื้องต้นเท่านี้นะครับ ทำความสะอาด encoder นะครับ เซนเซอร์ encoder นะครับ ก็คือแผ่นใสๆนี้นะครับ เท่านี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องยกมาให้ช่างก็สามารถแก้ไขเองได้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ